สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบนะครับ9วิชาสามัญเคมีนะครับตอนนี้อยู่ที่ปี 65 ข้อที่3นะครับไปดูกันเลยเนาะนะครับโจทย์เขาบอกว่านะครับไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับเป็นสารประกอบนะครับที่มีพันธะไดซัลไฟด์นะครับก็คือเป็นพันธะระหว่างอะตอมกำมะถันนะครับต่อด้วยกันพันธะเดี่ยวก็คือ S ต่อกับ S นั่นเองนะครับเขาบอกว่ามีลักษณะโมเลกุลใกล้เคียงกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เลยนะครับก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะเป็นออกซิเจนต่อพันธะเดี่ยวกับออกซิเจนนะครับในปลายด้านหนึ่งก็จับกับไฮโดรเจนแบบนี้เนาะนะครับข้อใดเปรียบเทียบสมบัตินะครับของไฮโดรเจนซัลไฟด์กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ได้ถูกต้อง ก็หัวข้อที่ใช้ในการเปรียบเทียบนะครับก็จะมีความยาวพันธะนะครับสภาพขั้วโมเลกุล แล้วก็แรงแผ่กระจายลอนดอนนะครับไปไล่ดูทีละข้อเลยเนาะ <laughs> นะครับความยาวพันธะนะครับก็ไม่ยากครับก็ให้ดูที่ขนาดอะตอมที่มันสร้างพันธะกันนั่นเองนะครับซึ่งนะครับ ขนาดอะตอมของซัลเฟอร์นะครับมีขนาดใหญ่กว่าออกซิเจนใช่ไหมครับเพราะระดับพลังงานของซัลเฟอร์นั้นสูงกว่าออกซิเจนนั่นเองดังนั้นความยาวพันธะระหว่างซัลเฟอร์กับซัลเฟอร์นะครับจะมากกว่าออกซิเจนกับออกซิเจนดังนั้นนะครับตัด choice ข้อที่1นะครับ ทิ้งไป ตัด choice ข้อที่2ทิ้งไปด้วยนะครับการตัด choice จะทำให้ทำข้อสอบนะครับจะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะครับนะก็ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นละข้อ1ข้อ2เนี่ย ทีนี้นะครับข้อที่3 4 5นะครับก็ไปดูที่สภาพขั้วโมเลกุลต่อนะครับการที่จะดูว่าโมเลกุลนั้นมีสภาพขั้วแรงหรืออ่อนนะครับก็ให้ดูที่ว่า พันธะที่เกิดขึ้นนะครับตรงนั้นมีความแรงมากน้อยเพียงใดนะครับก็ให้ดูที่ความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนในรูปสารประกอบหรือค่า EN นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถในการชิงอิเล็กตรอนในรูปสารประกอบนะครับของออกซิเจนสูงกว่าซัลเฟอร์อยู่แล้วเพราะค่า EN สูง 5 อันดับแรกได้แก่ F O Cl N Br นะครับ ออกซิเจนสูงกว่าซัลเฟอร์แสดงว่าสภาพขั้วโมเลกุลนะครับของไฮโดรเจนซัลไฟด์ ต่ำกว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับตัด choice ข้อ3ทิ้งครับ มันต้องต่ำกว่านะไฮโดรเจนซัลไฟด์ ทีนี้นะครับเหลือ การเปรียบเทียบของข้อสุดท้ายนะครับแรงแผ่กระจายลอนดอนหรือแรงลอนดอนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแรงที่อยู่ในสารประกอบโคเวเลนต์นะครับซึ่งเจ้าแรงนี้นะครับ จะมากน้อยครับขึ้นอยู่กับมวลโมเลกุลถ้ามีมวลโมเลกุลมากแรงแผ่กระจายลอนดอนก็มากไปด้วยนะครับซึ่งซัลเฟอร์มีมวลโมเลกุลมากกว่าออกซิเจนดังนั้นแรงแผ่กระจายลอนดอนนะครับของไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับจึงสูงกว่า นะครับหรือแข็งแรงกว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ข้อนี้จึงตอบข้อ4ครับผม